สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องบ้านสวนเฟรชชี่ครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมารีวิว อ่า รีวิวกล้องตัวนี้นะครับผม ซึ่งในสวนของบ้านสวนเฟรชชี่ตรงนี้ ยังไม่มี ไฟฟ้าเข้านะครับผม ผม ก็เลยต้องใช้กล้องแบบ พลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้นะครับผมอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ นะครับผม ส่วนกล้องตัวนี้ก็ชื่อ ตามนี้นะครับผม อ่านว่า Intelligent Solar Energy อ่า Alot อะไรเนี่ย Alot พี ที แซด Camera เนี่ยครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับ รุ่นรุ่นของเขานะครับ อ่าก็เมื่อกี้ แม่บ้านเขาก็ได้อ่า เชื่อมต่อแล้วใส่ ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับ ใส่ การ์ดแล้วก็ memory แล้วก็ซิมไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ใส่ไปแล้วแล้วก็ได้มีการเชื่อมต่อเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย ต้องใช้กับระบบ เอ ไอ เอส แต่ทีนี้ผมไปหาซื้อไม่มี ก็เลย ใช้ของ True ครับผม ลองลองใช้ของ True ดูก็ ลองเชื่อมต่อดูแล้วนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติดีนะ ทั้งภาพและเสียงใช่ไหม อ่าทั้งภาพและเสียงก็โอเคเลย ตัวนี้จะเป็น จุด เชื่อม อ่าเป็น ยู เอส บี นะครับผมหมายถึงว่าเวลาเราซื้อกล้องตัวนี้มาครั้งแรกเนี่ย เราต้อง เสียบชาร์จแบตเตอรี่ไว้ที่บ้านสักหนึ่งคืนก่อนนะครับเพื่อให้ เขาได้ชาร์จพลังงานคือแบตเตอรี่แบตเตอรี่เป็นเป็นถ่าน เขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมอยู่ตรงก้นเนี้ย เราต้องชาร์จให้เต็มก่อนคืนหนึ่ง แล้วถึงเอามา ถึงเอามาใส่ ซิมการ์ด อะไรเงี้ยฮะ เชื่อมต่อระบบของของ True เขาจะได้มีพลังงานเปิดใช้ดูก่อนว่าเขาโอเคไหม ส่วนอันนี้ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม โซลาร์เซลล์ตัวนี้จะเป็นตัวรับแสงพลังงานจากแสงอาทิตย์ซึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนกับ เราใช้อะแดปเตอร์ที่บ้านนั่นแหละ นะเขาก็จะชาร์จพลังงานเข้ากับตรงนี้ นะครับผมเวลาเรา จะไปติดกล้องปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเปิด on ตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้เปิดหรือยัง on ไปแล้วใช่ไหม อย่าลืมเปิด on ตัวนี้นะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้ ให้เป็นแก๊กหนึ่งนะฮะนี่เปิดมาทางนี้ ให้เป็น มีคำว่า off กับ on นี่นะครับเนี่ย เราก็เปิดไปตรงที่ on นะครับเวลาขึ้นไปติดตั้งนะ ก็ เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นไปติดตั้งเลยนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะที่ผมทำไว้ ตรงกลางสระเลยนะครับผม เดี๋ยวมาตามกันในช่วงต่อไปครับผม ครับผม อ่าก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการขึ้นไป อ่าติดกล้องตรงนู้นนะครับ ก็ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ พอดีก็เอาบันไดตั้งไว้แล้วนะเพื่อที่ เราเราทำเผื่อไว้เผื่อ maintenance อะไรเงี้ยนะฮะบำรุงรักษาเขานะในกรณีเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะขึ้นไปได้นะ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้ก็บ้านสวนเฟรชชี่ก็ จบกันแค่นี้นะครับผม คลิปต่อไปในคราวหน้าก็มาติดตามกันนะครับว่า บ้านสวนเฟรชชี่จะมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผมหรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจะได้ไม่เมื่อคลิปใหม่มาก็ จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสวัสดีครับ